เราไม่ได้หาลูกมาเลย
ยืนพี่ยืนยืน เอาไปเปล่า
ไปตีละครั้งเลย
มาเร็วมาเร็วมาไปเร็วพ่อ
เอาลุยเลยเอาเปิด
เดี๋ยวมิ่งเปิดให้ครับ
อาทิตย์เปิดเลย
เดี๋ยวลาเปิดให้ครับผมนะ
เปิดเลย
เดี๋ยวลาเปิดให้ครับนะทำบุญเลี้ยงช้าง ครับผมครับอ่าแม่หางดี พายมิ่งแล้วก็แม่โมนะครับ
เออเอา
ผมแล้ว สวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดี อากาศสดใส วันนี้แม่โมได้มายามเพื่อนครับ ได้มายามคุณแม่ไม่เอามาหางดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา หางดี ไม่เอามา เอ้ยคนที่ดีใจสุดคือใครรู้ไหมครับนู่นนู่นครับนู่น โอ้ทั้งสองแม่มาหามิ่งเลยสวัสดีครับผมดีใจปะครับ ดีใจตัวนะเว้ยแม่หลาทั้งสองเลยตัว ดีใจครับดีใจ
นอกเวลานอกเวลา
อือ
นอกเวลาก่อนครับ
ครับ ครับผมเวลานะให้ลานะครับขอบคุณครับ
เวลาก่อนนอกเวลาก่อน เดี๋ยวโม่
คุณตาครับให้ลานะครับ
นอกเวลาเอาหวัดดีกันทุกคนเร็วหวัดดี
สวัสดี ครับก่อนแล้วครับก่อนเสียง
หวัดดีครับหวัดครับที่น้ำโอ้
ครับ มิ่งสวัสดีครับลูกสวัสดีครับมิ่งสวัสดีแล้วเออเฮ้อ สามเชือกครับโอ้โหครับ ความน่ารักของอีแบบครับผมแม่สองลูกหนึ่งครับ
แม่สองลูกหนึ่งครับ ไม่มีอีกแล้วครับ
แม่สองลูกหนึ่งครับมีที่นี่ทีเดียวครับหมู่บ้านตะกลางครับ
แม่สองมีที่เดียวครับ อ่าสวัสดีกันทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีเร็วหางดีสวัสดีก่อนเร็ว เอา ดูครับ
แม่โมครับแม่โม
เออไม่หางดี ที่แรกกับหัวแล้ว
เดี๋ยวก็มีน้องครับเดี๋ยวก็มีน้องแล้วไม่เกิน
เอาเอาเอาลูกลูกต้องอยู่กลาง
อ่าพ่อคุณตัวนี้
เอาสวัสดีครับสวัสดี
ตัวนี้กี่เดือนแล้ว
สวัสดีมือทีเดียวโอ้
กี่เดือนแล้วตัวนี้กี่เดือนแล้วครับ
สิบแปดครับเพิ่งเข้าครับ
สิบแปดจะเข้าครับ
ครับสิบแปดเมษาครับ
เราลุ้นครับถ้าถ้าอีกสองเดือน แม่โมแม่โมตกตกลูกออกมาก็แสดงว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นจะเป็นน้องพังเยอะ
เมื่อแล้วลูกเมื่อแล้วเมื่อแล้ว
แต่ถ้าเกินยี่สิบเดือนขึ้นไปก็ ก็มีส่วนครับจะเป็น น้องพลายครับเหมือนมิ่งครับ
สองสามวันเขา
ตกตกลงว่าจะเอาแบบไหน
ไหน
จะเอาแบบพังหรือพลาย
เอาทั้งสองอย่างเลยครับ
ทั้งสองเองก็ได้ใช่ไหมโอ้
ครับพ่ออ้วน แม่ <laughs> ซีครับ
ออกมาแล้วสองเชือกนะ
เพราะว่าตระกูลตระกูลเคยมีช้างเฟสนะครับ
โอ้นี่นะ
โม่หอมนะครับ <laughs> นะครับ
นี่นะ นี่นะ
ไม่ใช่ตระกูลตระกูลของพ่อคุณนะโม่หอมนะ
โอ้ต้องคุณพูดใช่ไหมครับอ
<laughs> พ่อืไผ่นี่ทองคำทองเส้น
ม โอ
เอ้ อยกตัวอย่างไม่ใช่ตระกูลช้าง
ครับผมยกตัวอย่างครับยกตัวอย่าง
ตระกูลคนเฉยๆ
นี่ดูครับดูดูถ้าออกมาอย่างนั้นทำไม
ฮะ หักเลยครับ
เขา จ้างรถแห่มาเล่นเลย
ครับจ้างรถแห่เลยครับพ่อคุณจ้างรถ้แห่เลยครับแม่
โอ
เอฟ ซี ครับ
ดูครับขอ
เอาสวัสดีครับทุกคนเอาเอาเลยครับสวัสดีก่อนโม
เฮ้ย
โมสวัสดีก่อนลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ซีเร็วสวัสดีก่อน จ้าก่อนจ้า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 สวัสดีครับจ้า
นี่จ้า นี่ครับความน่ารักครับดูเจ้าตัวน้อยครับไอ้เต้าไอ้เต้าโอ้โหทั้งพุ่นกับแม่ทั้งพี่กับแม่โอ้ย มีแต่คนรักหลานลารักทั้งช้องเลยครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อยากออกนะอยากออกนะอย่าเพิ่งรู้อย่าเพิ่งใจเย็นครับใจเย็น
อย่าอย่า
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
หาประตูห้องไม่ได้ครับหาประตูห้อง
เจ็บท้องไม่ได้นะ
จะไม่เจอเลยใจเย็นใจเย็น
หืม เขาต้องเฮ็ดตัวจังไหนเขาตัวอยู่ตัวอยู่ไฟบ่
หาประตูห้องไม่เจอครับก็เอาเอากุญแจประตูห้องไว้แถวนอกหน้าบ้านเปิดมาท่านใดเลยครับ
มาดิ ตัวอยู่ไฟบ่ตัวอยู่ไฟบ่ อืมอยู่ไฟจังไหนนี่มีสิมีน้ำนมให้ลูกกินบ่นี่
ล็อกแน่นเนาะหากุญแจมาท่านใดเลยครับ
นมมาทันหาเลยนี่เพิ่นมาดินมมาทันหามันมา
โอ้ย
ดู
ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าใจเรา
ดู
เอาสวัสดีครับทุกคน
เอ้
สวัสดีเร็ว
ยครับดูครับดูไอ้ตัวน้อยครับดูตัวน้อย
ทั้งสาม สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
อะไรอยากเอาละครับตาครับ
นี่สวัสดีครับ สวัสดีตาคุณก่อนเร็วสวัสดีครับโอ
เฮ้ยสวัสดีด้วย
้เดี๋ยวหากุญแจประตูประตูบ้านยังไม่เจอเลยครับ
อืมพอเอายัง
กำลังหาอยู่ครับ
ฮะ
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวต้องต้องปล่อยแม่เขาก่อนข้างใน
เออต้องปล่อยแม่ เอา
ครับคุณตาอยู่ไหน พ่อ ทางนี้ปล่อยเลย
ลูกสาวใหญ่ออกก่อนแล้วแม่ก่อน
ตรงนี้
เอา
ครับพร้อมแล้วนะครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับ ชมสดๆไลฟ์สดช่องพังโมเมแล้วก็ปอตำติชีวิตช้างนะครับ แต่พวกจะ ครับโอ้โหเสียง เฮ้ยป้าเข้าป้าไปหากินเข้าไปหากิน กินเหล้าไว้พ่อมันเกิดในเพิ่นในเด้อมูเจ้าเด้อ อ่านะครับลวงครับนี่การทักทายกันครับผมการทักทายของช้างนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับดู ดู <laughs> ดู ดูไอ้เต้าไอ้เต้าครับไอ้เต้าโอ้เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะดูเต้าครับดูเต้า
เอานอกเวลาก่อนครับสวัสดีครับกันทุกทุกเชือกครับเอาสวัสดีครับทั้งน้อยทั้งใหญ่ครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดี เออเอาให้
เพื่อนนะเพื่อนนะ
ให้นาดังก่อนครับ ที่เรียกไงครับต้องใจดีๆเอา
<laughs> ตาหลานนะครับ ตาหลานนะ
อ่า
ตาครับตาหลานนะครับ
ครับ
ตาครับตาหลานครับเพื่อนนะเพื่อน ไม่ได้ยินเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องก่อนโอ้ เอาเอาดี
ครับก่อนครับก่อนค่ะ
ครับก่อนครับครับกันทุกคนเร็วครับ
ค่ะ
โอ้
อืมดู เมื่อไรจะเปิดให้ผมจะเที่ยวมันมาดิ ดูโอ้ช้างสองแม่หนึ่ง
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเลย
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งแม่สองครับนี่แหละครับ
สวัสดีครับสวยๆแอ๊กแอ๊ก
เพิ่นมีความสุขเด้เพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นมีความสุขเด้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เออใจเย็นครับ
เออมีความสุขบ่ลูกพี่ มีแหละเนาะแม่ทั้งสองเนาะ
สวัสดีเลย
คนนั้นก็ให้อันนี้ค่ะคนนี้ก็ให้
สวัสดีเลยลูกพี่สวัสดีเร็วสวัสดีแม่พี่เร็วสวยครับก่อน
ครับก่อน ครับโอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
บรรยากาศก็เย็นดีครับ
<laughs> ฝนตกครับเมื่อเช้า จับ <laughs> ลวงครับรู้จัก ฝากลูกได้เด้อเวลาลูกไปใช้มาใช้ได้เอ้ยมาไปยังนักเสีย เฮ้ยมาไปยังนักมาไปยังนัก ได้เบิ้งให้ได้เบิ้งให้ นั่นนะกินนมแล้วครับเข้าเต้าแล้ว อืม อืม <laughs> นี่นะมัน
ต่อไปคนเลย
อะไรกันมันกินนมอยู่
เปิดประตูเองเออ
จะฟอเด้อพอคุณจะฟอครับ อย่าให้ไม่ห่างดีค่ายกัน ครับผมจะได้ดึงเลย ผมก็จะได้ดึงเลยครับบางที เขาจะเปิดเองได้ไหมนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มิ่งเปิดให้ก่อน <laughs> กำลัง เดี๋ยวลาเปิดเองครับ แม่แม่ครับยางตามลามาเลยยาลาเปิดเอง มันเตรียมที่แล้วเตรียมเตรียมงานแต่ได้เพิ่นโอ้อย่าพึ่งลูก
เดี๋ยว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 
ใจเย็นลูกพี่
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้หาลูกไปเลย
<laughs> เย็นพี่เย็นเย็น เอาไปเปล่า
ไปกี่ละครั้งเลย
มาเร็วมาเร็วมาไปแล้วพ่อ
เอาลุยเลยเอาเปิด
<laughs> เดี๋ยวมิ่งเปิดให้ครับ
อาทิตย์เปิดเลย
เดี๋ยวลาเปิดให้ครับผมนะ
เปิดเลย
เดี๋ยวลาเปิดให้ครับนะอุดาเออได้ไหม ถอยถอยก่อนถอยถอย
ถอยถอยถอยก่อนโอ้หิวแห้ง ครับโอ้เวลาแล้วเอาลุย
โอ้จะงัดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ตัวใครตัวมันครับ
ดูครับดูดูโอ้โห
เอาเอา
สุดยอดครับสุดยอด
ถอยโม่ไปอยู่ข้างคุณถอยถอยโม่ไปอยู่ข้างคุณไหนน้องอยู่
ขอบพระคุณแม่ฟ้าประทินนะครับขอบพระคุณครับผมที่ได้
ดีเลยถอยมาดิ
ทำบุญเลี้ยงช้าง ครับผมกับ แม่หางดี พายมิ่งแล้วก็แม่โมนะครับ
เออเอา
ผมแล้วก็
น้องมิ่งอยู่กลาง
<laughs> สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในวันเกิดครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
กลางแม่ๆเลยค่ะ
ขอให้มี
ใจเย็นใจเย็น
แต่สิ่งดีๆเข้ามาครับขอให้มี
โม่อยาฟ้าว
โชคมีลาภ
เอา
สิ่งสำคัญคือขอให้ปลอดภัย ปราศจากโรคปัจจุบันนี้ครับที่กำลังดังนะครับเนาะ ขอบพระคุณขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงครับโอ้ดูมิ่งครับดูหน้าตา
ถอยหน่อยลูกถอยหน่อย
กินเลย
อย่าลับลับอย่าลับเออ
อ
กินืใจเย็นกินได้กินมัดมือมัน
ม อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยครับ อุ้ยไม่ทางดีฟินครับฟิน
ข้าว
Happy Birthday ครับ Happy Birthday แม่ฟ้าครับ Happy Birthday ครับผม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ สวัสดีครับน้องมิ่งสวัสดีครับ
ไม่มีทางครับของอร่อยเยอะแยะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะเว้ยสวัสดีแม่ซี่ไหมเอ
จ้า
อ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอให้ท่าน